หวยธกส งวดประจำวันที่ สิบหก พฤษภาคม สองห้าหกหก เป็นแบบสูตรคำนวณด้วยโปรแกรมนะครับ สามารถมีเข้ามีหลุดได้ผิดถูกว่าไปตามสูตร สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องสุดเดช Channel สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับทั้ง เอฟ ซี เก่าและ เอฟ ซี ใหม่ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมนะครับ และก็ขอบคุณท่านที่กำลังจะติดตาม คลิปนี้เรากลับมาพบกับหวยธกส งวดประจำวันที่ สิบหก พฤษภาคม สองห้าหกหก เป็นแบบสูตรคำนวณด้วยโปรแกรมนะครับสามารถมีเข้ามีหลุดได้ผิดถูกว่าไปตามสูตร ทางช่องเป็นเพียงสื่อกลางในการนำเสนอแนวทางการเสี่ยงโชคเท่านั้นนะครับโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมเด็กที่อายุต่ำกว่า สิบแปด ปีควรมีผู้ปกครองแนะนำนะครับ และก็อย่าลืมสนับสนุนสลากที่ถูกกฎหมายด้วยนะครับ เรามาเริ่มที่แผ่นแรกเป็นเด่นหลักสิบบนล่างให้ดูด้านล่างนะครับ นี่นะครับซ้ายมือในกรอบสี่เหลี่ยมสีแดงเด่น สอง ศูนย์ หนึ่ง เก้า มาต่อกับหลักหน่วยบนล่างให้ดูด้านล่างนะครับ นี่นะครับซ้ายมือในกรอบสี่เหลี่ยมสีแดงเด่นเลขเจ็ดศูนย์ห้าเก้า มาต่อกับเด่นบนล่างไม่ปักหลักนะครับให้ดูที่ด้านล่าง นี่นะครับขวามือในกรอบสี่เหลี่ยมสีแดงเด่นเลขห้าหกเจ็ด มาต่อกับสรุปบนล่างนะครับสองตัวตรง ให้ดูด้านล่างนะครับ นี่นะครับตัวเลขสีแดงๆรวมทั้งหมดแปดชุดได้แก่เลข ศูนย์ ห้า ศูนย์ เจ็ด หนึ่ง ห้า หนึ่ง เจ็ด สอง ห้า สอง เจ็ด เก้า ห้า เก้า เจ็ด ผมชอบเลขเจ็ดนะครับเลขเจ็ดก็จะมี ศูนย์ เจ็ด หนึ่ง เจ็ด สอง เจ็ด เก้า เจ็ดนะครับ ทุกคนชอบเลขไหนหรือมีเลขเด็ดเลขดังก็ลองนำมาเทียบกันดูนะครับ ขอให้ทุกคนโชคดีถูกรางวัลนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบเพียงแค่นี้นะครับถ้าหากเพื่อนๆหรือ เอฟ ซี ท่านใดชื่นชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยนะครับยังไม่ผ่านกดเลยครับ อย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อแจ้งเตือนทุกครั้งจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับสวัสดีครับ